สวัสดีค่ะ ลูกตาลจริญญาหานรงค์ค่ะ ปกติริมฝีปากของตาลก็จะแห้งแล้วก็เป็นขุยนะคะ ยิ่งพอเข้าหน้าหนาวทีไรก็รู้สึกกลัวทุกทีค่ะ เพราะว่าบริเวณริมฝีปากก็จะแตกแล้วก็ลอก ซึ่งทรมานมากๆ แล้วพอหายแล้วนะคะ ปัญหาที่ตามมาก็จะปากคล้ำปากดำค่ะ ดูแล้วไม่สดใสเลย ตาลเองก็จะสรรหาวิธีการดูแล ทั้งหาหมอ ได้ทั้งยาทาน ได้ทั้งยาทา แต่ก็ยังรู้สึกว่าริมฝีปากนั้นแห้งอยู่ดีค่ะ
และนี่ก็คือเคล็ดลับปราบเซียนของคุณลูกตาลค่ะ Talis Beauty Lip Balm ที่จะช่วยให้ริมฝีปากคุณเนียนนุ่มชุ่มชื้น ไม่แห้งตึง ตลับนี้ตลับเดียว แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดจริงๆค่ะ
ตาลชอบตรงที่ทาแล้วนะคะ รู้สึกว่าริมฝีปากเนียนนุ่มชุ่มชื้น ไม่แห้งตึง ปัญหาที่มีก็หมดไป แถมยังทำให้ปากไม่ดำคล้ำด้วยค่ะ เรียกได้ว่าแก้ปัญหาได้ตรงจุดจริงๆค่ะ
ทาลิส บิวตี้ ลิปบาล์ม ปกติ 209 บาท พิเศษเพียง 169 บาทเท่านั้น ซื้อ 1 ชิ้นแถมอีก 1 ชิ้นทันที สั่งซื้อได้เลยทางเซเว่นแคตตาล็อก ราคาพิเศษถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นค่ะ